She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับ Mira Mez อีกแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ สบายดีกันไหม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นจากชื่อคลิปนี้นะ ก็คือมิร่าได้ถาม followers ทุกคนใน Instagram ของมิร่าว่ามิร่าจะทำยังไงกับผมมิร่าดี เพราะว่าช่วง quarantine ที่กักตัว เราก็ไม่ได้กักตัวแหละแต่ว่าแบบมันเบื่อไงทุกคนก็คืออยากจะทำอะไรใหม่ๆกับชีวิต แล้วก็เห็นว่าผมมันก็สีเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรใช่ไหมเราก็เลยอยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับผมของเรานั่นเอง ก็ที่มิร่าถามทุกคนไปใน Instagram นะคะมิร่าถามไปว่า What should I do with my hair ก็คือทำอะไรกับผมดี ที่มิร่าถามไปนะคะมิร่าถามไปว่าจะ cut หรือว่าจะ color ดีก็คือจะตัดหรือว่าจะทำสี ผลก็คือเอ่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลือกให้ตัดแล้วก็ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลือกให้ทำสีนั่นเองนะคะ เย้ จริงๆเรามิล่าก็ดีใจนะคะที่เขาเลือกให้ทำสีกันเพราะว่ามิล่าก็พยายามจะไว้ผมอยู่ก็ไม่ค่อยอยากตัดมาก ส่วนสีที่มิล่าจะทำวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันอีกทีนะคะ ว่าจะทำสีอะไรให้ทุกคนนะคะ ก่อนจะไปดูก็ช่วยกันกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้มิล่าด้วยนะคะนะคะ เราก็กำลังจะเขียนสีลงไปกระดาษนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ใครคนหนึ่งมาเลือกให้เรา
Green.
Bro, my hair.
Green, bro, green.
What if he choose shitty color?
It's okay.
นี่คือสีที่เราเขียนไว้นะคะ เราจะเอาไปใส่แก้วแล้วก็ให้แขกรับเชิญของเราคนหนึ่งเลือก โอเค ติดตามกัน
Yoo-hoo! What y'all doing?
นี่นะคะก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราที่จะมาช่วยเลือกสีทำผมให้เราวันนี้ โอเคเปล่าโอเคไหม Say hi ไมโล say hi Hi ไปเลือกสีกันไมโลปะอ้าบอกตกลงด้วย <laughs> เลือกให้หน่อยค่ะ วันนี้
เออไม่รู้
ไมโล choose one choose one เลือกอันหนึ่ง
มันคงให้ดูมันมองดิ
เลือกอันหนึ่งเลยหุ้ย โอเค he chose this one he chose this one okay this one this one
โอเค เป็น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 อ้าว
ไม่
เลือกอันนั้นเหรอ
สีที่ไมโลเลือกนะคะทุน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  True oh my god
Red.
สีแดงนั่นเอง
You did good, baby.
เก่งมากไมโลที่ไม่เลือกบลอนด์เชดานี่นะคะ เราก็ไปซื้อสีมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ก็เราได้เป็น Enchanting Red ของยี่ห้อ สักอย่างหนึ่ง <laughs> อ่านไม่ออก
Schwarzkopf
ช่วย เรามีผู้ช่วยนะคะโรยดากลับมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเบื่อจังในช่องเนี่ย
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันเราจะเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เดี๋ยวให้โรยดาช่วยทำ
ต้องแกะกล่องอธิบายเนี่ยมันมีอะไรบ้าง It's pretty self กวนไม่ออกอ่ะ
โอ้ย เขาไม่เคยทำกับเขาไม่เคยให้คนอื่นทำให้นะแบบทำผมสีตัวเองตลอด I think this is อันนี้แชมพูเปล่า
No
มันมีอีกกล่องไปมีเอาปะล่ะสองกล่อง
นี่ไม่ได้ได้อันนี้แหละได้แหมผมมึงทำอย่างกับเยอะอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใส่เลยปะ
ไม่เข้าใจ เออ ไม่อ่านดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ open the tube เอาอันนี้ อันนี้ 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 เปิดอันนี้ก่อน and twist them on the on the plate.
เออ กูอ่านออก
ไม่ มันต้องใช้ plate อ่ะ
I can read.
Or you wanna use that plate ที่ไมโลเลือกเมื่อกี้นี้ปะ
โอเค
What is ที่จริงมิว่ามีพวกอุปกรณ์ทำสีผมเยอะมากนะคะที่บ้านแต่ว่า ไม่ได้รู้ผลก่อนก็เลยไม่ได้หยิบมาก็ โอเค แล้วก็จะใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ก็พอนะคะ ทุกคนคะก่อนที่มิราจะเริ่มย้อมนะคะ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาด้านล่างก่อนนะคะ ว่าทุกคนคิดว่าผลลัพธ์ที่จะได้มามันจะสวยหรือไม่สวยมันจะปังหรือมันจะพังหรือว่าสีแดงมันจะเหมาะกับมิร่าไหม
เออ
อือหืออุ้ยอุ้ย
What y'all do?
no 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 no
Tell me this doesn't look like
มายองเนส
Believe.
<laughs> มันมายองเนสเลยอ่ะ จะพอหัวเขาไหมเนี่ย
อ๋อแหม you acting as if your hair's a lot. Look.
It is a lot. มันไม่มีอะไรมาให้เลยอ่ะ
นี่สองร้อยเหรอ ต้นเฮนน่าจากบ้านไอชามาทำก็ได้เนี่ยสองร้อยเนี่ย เขาให้อะไรมามั่ง มีแค่เนี้ย
มันต้องใส่นี่ไปในนี้ นี่ไงมันก็บอกอยู่เนี่ย
ทำไมในนี้มันบอกอีกอย่างหนึ่ง
มันยุ่งยาก
มึงฟังกูนะ มึงฟังกูดีๆนะ
ทุกคนคะ
ไอ้หลอดเนี่ย agent one อันนี้ agent two
I know ไงทำตามนี้เลย We don't have the everything ทุกคนคะ คือตอนนี้เราไปดูในกระดาษแล้วคือกระดาษมัน แบบ
No, this is allergy test, bro.
คือกระดาษมันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร directions อะมันมีขั้นตอนเยอะมากแล้วทั้งที่แบบขั้นตอนง่ายๆอยู่ตรงนี้เองอะก็คือพลาดนะคะ ที่เอาไปใส่ในถ้วยที่จริงเอาใส่ตรงนี้แล้วก็เขย่าเขย่าก็ได้ ความพลาดนะคะ <laughs> เรามาทำอ่ะโอ้โห
เออกลิ่นมัน it smells dangerous, bro.
chemicals นะคะ เป็น chemical แต่ผู้หญิงเราก็ยังยอมได้นะคะ เพื่อความสวยทุกอย่างก็ต้องยอมรับให้ได้เนาะ ถ้าเกิดนี้ไม่พอนะคะไม่เป็นไรทุกคนเรายังมีอันที่แบบว่าสำรองไว้อยู่
เป็นแผ่นเอเชียเลยสีส้ม This is cancer in a bottle.
เอาเอา put on a shirt.
Cancer in a bottle, everyone. One, two, three, let's go.
But you don't play นะ เอาแบบให้มันสวยนะ Otherwise you have to redo it. เป็นออกมานะมันเป็นรู มันเป็นรู
ไหน
<laughs> How does it come out like this? I have รูอะแค่เริ่มทำก็พังพินาศแล้วนะคะตอนเนี้ย
โอ้แล้วผม กูเริ่มจาก scalp
No, don't เริ่มจาก scalp scalp มันกินสีได้มากกว่าต้องเริ่มจากข้างล่าง
โอเค โอเค
อย่าเล่นนะ <laughs> Bro, like seriously, this is gonna be my head to go camp, but I cannot
เออ รู้
risk having ugly ass.
อ้าว แล้วเสื้อกูก็ขาวด้วย
เอา <laughs> Oops ไม่เป็นไรมี โอ แอล ซี
L O C.
เราต้อง thank ไมโลนะคะ ที่เลือกสีนี้ให้เพราะว่า
<laughs> Very nice.
ดีกว่าบลอนด์อะ <laughs> Mira cannot have Mira cannot risk having blonde hair.
Shimmy shimmy yeah shimmy ya shimmy ya.
Drank.
La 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 la.
แบบเราต้องสระก่อนย้อมหรือว่าไม่ต้องสระมาประมาณสองสามวันแล้วค่อยย้อม หรือว่าอะไรยังไงกรรไกร
กว่าเขาจะต่อมือเขาต้องดูมืออัพโหลดก่อนไหม
<laughs> อะไรยังไงเคียงไข่หรือว่าตะไบ
What joke is this?
This is สองบาทห้าสิบ joke <laughs> I heard something เหมือนผมขาดอะลูก <laughs> What did you do? ผมขาดเหรอ
No เออ มันมาแล้วเว้ย
อ้าว อ้าว
เพราะ
อ้า
เพราะว่าถ้ามันมี
เฮ้ยทำไมมันเริ่มแสบอะ <laughs> พูดเหมือนดูอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเผ็ดอะ ทุกคนคะ เรามาแบบว่าครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้ คือคือบอกแม่ไปแล้วนะคะ ว่าจะทำแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกเขาว่าจะทำวันนี้ <laughs> ก็ถ้าวันนี้กลับบ้านไปโดนด่าก็ คือเอาจริงว่าย้อมอะย้อมได้แบบนานทีย้อมแบบเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์อะไรได้แต่ถ้าเกิดย้อมแบบบ่อยๆก็เออ
Baldy.
ต้องดูผมเราด้วยผมเราไหวไหม
Oh, chill.
เฮ้ย you don't do on the scalp what the heck?
No ไม่ คือมันต้องไอ้นี่ไง Just let me do my thing. ทุกคนจะให้ดูอะไร <laughs> The red is coming.
จะไหวไหมเนี่ย จะรอดไหม
มันอาจจะเลอะนิดนึงนะ
เลอะแหละ ไม่ใช่นิดนึงอ่ะเยอะเลยแหละ
ด้วยดา salon If you are cheap ก็มาทำกับฉันได้ นี่อะไรเนี่ย มึงรักแมทมากอะมึงถึงซื้อเสื้อแบบนี้มาใส่เนี่ยสุจิตพราวเลยเฮ้ยมึงเหมือนแบบหันมาเหมือนฝรั่ง เอาซุปฮัลโหล brother โอ้โห แดงอะ
จริงเหรอ
เหมือนหนังเรื่อง Ready or Not
How do you open this door?
มึงเปิดเลย
มาล้างกันนะคะทุกคน <laughs> ยังไงดีวะ
นี่มันเลือด
ตามหัวมันจะแดงเลย
Mira did kill somebody. เทนเทน
ทุกคนคะ เป็นไงคะ มันเห็นหรือเปล่า
ฝรั่งดอง
ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นแบบสีจริง ๆ ของมัน เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูว่าตอนเช้าตอนกลางวันนะคะ มันเป็นยังไง ทุกคนคะ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มิล่าด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.